เตี้ยงคืนปู้นนะเจ้า ถ้าใผบ่ก๊านเหียก่อนนะ จะไปลืมเนาะ ชั่วโมงสุดท้าย ม่วนแต๊ๆ เลยเจ้า เจ้า วันนี้นิมนต์อาจารย์สมัครเลยเจ้า
ขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 10 นิ้ว อัญชลีวันทาอภิวาทก้มกราบแด่พระพุทธองค์ ตลอดถึงพระอรหันต์ทุกตนด้วยความเคารพอย่างสูง อันมีหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกตน อันมีหลวงพ่อพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีพุทธศาสนา แล้วก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดฝายหินที่เมตตาอย่างสูง ตลอดถึงอาจารย์สามเณรอารักษ์ครับผม แล้วก็น้าพิสมัยโดยหัวหน้าธรรมะคลายเครียด
เจ้า
เจ้า
นมัสการเจ้า
เจ้า ลุงหนุ่ยตวยเน่อ
ครับผม นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจ้า พ่ออาจารย์เจ็ดสีตวยเนาะ แล้วก็เจริญพรท่านผู้ฟังตี้อยู่ทางบ้านทุกท่านเน่อ ขอเจริญพร
ครับ ขอกราบนอบน้อมพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับผม ครับ นมัสการอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจครับผม เมตตาเวลาธรรมะคลายเครียดครับผม กราบนมัสการพระครูใบฎีกาอาจารย์สมัครครับผม
เจริญพร
กราบนมัสการอาจารย์อารักษ์นะครับ
แล้วก็น้าหนุ่ย
มีพี่พิสมัยนะครับผม ครับผม
สวัสดีเจ้า
ธรรมะคลายเครียดทุกท่านทุกคนครับผม ครับ วันนี้มานะครับเนาะ ปะกันครับ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนบ่ ใก้เที่ยงคืนนะ เสียงบ่ดึมนี่หรอ เสียงยังอันเหนียวเงี้ยเหรอ <laughs> ครับผม เชิญครับ
วันนี้เฮาจะฟัง ใผมาก่อนก็ได้ก่อน เฮาอยู่ฟังเพลงบ่เกินสี่ห้าเพลงเต้านั้นแหละเจ้า
บ่นักเนาะ เพลงบ่นักเนาะ
เจ้า
ครับ ครับผม
ครับ ไหว้สา พระครูใบฎีกา อาจารย์สมัคร เจติโลครับผม
เจริญพร พ่อ
น้องพิสมัย จุลี่ อยู่ดอน ดอนตันครับผม
พ่อ
ไอ้เกียรติ
พ่อพระเอกเนาะ
จ้ะ
ดีน้องหนุ่ยนะ
ครับผม สวัสดีครับ เอกครับ
วันนี้จะขอฟังเพลงสายเมืองสิงห์ ชื่อเพลงว่าแม่ดอกไม้เฟิง
เพลงเหรอ
ก็
แม่ดอกไม้เฟิง สายเมืองสิงห์ขับร้อง
แม่ดอกไม้บาน
เฟิง แม่ดอกไม้เฟิง
เจ้า
เสียงมันก้อยเนาะ เสียงโทรศัพท์ก้อย
ได้ยินไหม
เร่งๆสุดแล้วนะ
ได้ยินได้ยิน
เออ จื้อเพลง จื้อเพลงแม่ดอกไม้เฟิง สายเมืองสิงห์ขับร้อง
เจ้า
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เจ้า แม่ดอกไม้บาน ของชาวเมืองสิงห์เจ้า
ครับผม ครับ
นครป่าซาง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ครับ สวัสดีทีมธรรมะคลายเครียดทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ
ครับผม
ทางบ้านด้วยนะครับผม วันนี้เอาเพลง เหมือนข้าวคอยเคียว
เหมือนข้าวคอยเคียว
เพลินพิศ ภูลชนะ เป็นผู้ฮ้องครับผม
ใผก่อ
เพลินพิศ ภูลชนะ ต้นฉบับครับผม
เพลินพิศ
ภูลชนะ
ขอไม่ยินเนาะ
ครับ เพลงนี้มอบให้กับ เป็นกำลังใจทีมงานธรรมะคลายเครียดทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า ได้แหมหนึ่งสายมา อาจจะเป็นโชคดีเจ้า วันนี้เฮาอีกเพลงนักเจ้า ใผมาก่อน
ครับผม เชิญเลยครับ แหมเพลงเนาะ
เจ้า
ไปขอเพลงหยังพ่อง
053226058 เจ้า
ครับ เพลงเดียวเนาะ
เพลงสุดท้ายเนอะ
ฮัลโหล
เจ้า พี่พร
ฮัลโหล
เจ้า พี่พรว่าไปเลย
เจ้า ว่าได้แม่พร
วันนี้ปี้ขอเพลงหนุ่มทุ่งกระโจมทองเนอะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
เจ้า
เสรีเนาะ เสรี รุ่งสว่าง
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
หนุ่มจุ่ม หนุ่มจุ่ม เออ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
เจ้า
พอยังเพลง เก้าเพลงแล้วนะ
ครับ
สว่าง เอาละเจ้า เริ่มเปิดเพลงแรกเข้าไปเลยเจ้า เนาะ มันจะหลายเพลงละ